เทวปักษีเล่มสอง เขียนโดยลักษณวดี บทที่หนึ่ง ในกระแสพลังเทวะ จะรับรู้ถึงคลื่นละเอียด เย็น ชุ่มชื่น วนทั่วกรอบโครงแห่งร่าง ทว่าเมื่อมีพลังร้อนแห่งจิตมนุษย์ คลื่นจะวนเร็วขึ้น การกระทบกันของคลื่นจะก่อให้เกิดการยึดเหนี่ยวเช่นคำกล่าว ตัณหาจะเป็นยาง ยึด เหนียว ก่อให้เกิดกายหยาบ กายหยาบและกายทิพย์แตกต่างด้วยจิตเท่านั้น ความร้อนในกรอบโครงร่างทำให้เสมือนจะรับรู้ถึงภาพที่ซ่อนไว้ในจักรวาล รอเวลาที่จะเปิดเผยออกมา จักรวาลที่เปลี่ยนแปลงด้วยคราด พลังงานที่แลกเปลี่ยนกันเป็นเทวาสุรสงคราม และบางส่วนดับศูนย์ สนามแม่เหล็กโลกสั่นไหว แรงหมุนเหวี่ยงของโลกสะบัด แผ่นดินยุบ ขณะพระโสมเทพดึงน้ำให้สูงแล้วตีกลับ กำแพงน้ำละลิ้วคืนมาเป็นสึนามิ การแปรเปลี่ยนของแกนโลกราหู ทำให้เห็นดาวพระศุกร์ คุรุแห่งอสูรส่องสว่าง เทวะผู้ทรงสัญชีวนีมนต์ ได้ทรงชุบอสูรและเชื้ออสูรในมนุษย์มากขึ้น พลังจิตแห่งผู้ปฏิบัติธรรมลดลง ในบรรยากาศรอบโลกมีแต่หมอกควันสีเทา บางส่วนคล้ายสีโคลนเละๆ นานๆจะมีประกายเจิดจ้าคล้ายแสงดาวพุ่งผ่าน ส่วนที่กระจายคล้ายพุในหมอกควัน ทำให้ความอนธการส่วนนั้นลดลงบ้าง แล้วไม่นานความมัวหม่นก็จะเคลื่อนคืนมาดังเดิม ดุจแหนในสระ ที่แยกและกลับมารวมกัน ส่วนใหญ่พลังงานสว่างพุ่งสูงหายไปในนภาพร ผู้ทรงภูมิจิตชั้นสูงล้วนทิ้งไปทั้งสิ้น จักรวาลทั้งหมด ดูราวพุ่งไปด้วยคลื่นเร็วสูงขึ้น คราดทำให้โลกหมุนรอบสุริยาทิตย์เร็วขึ้น วันเวลาผิดแผกไปโดยมนุษย์มิรู้ตัว ปฏิทินมนุษย์ไร้ความหมาย ไม่ตรงความเป็นจริง การแยกของเปลือกโลก การแปรเปลี่ยนของน้ำ ทำให้ชีวิตสัตว์ภายใต้ตะเกียกตะกายขึ้นสู่ผิว สัตว์ร้ายบินได้บินว่อน สัตว์เลื้อยคลานโผล่จากใต้ดิน ความแปรเปลี่ยนทั้งหมด ทำให้ความร้อนใต้ดินปะทุภูเขาไฟระเบิดรุนแรงตรงนั้นตรงนี้ แม้แต่ภายใต้ภูเขาน้ำแข็ง ถึงไม่อยากเห็นต้องได้เห็น ภาพจักรวาลซ่อนเร้นเปิดเผย เทวาสุรสงครามที่เคยเย้ย บัดนี้มหิทธาเลยสำแดง เมื่อพลังในร่างกายเกาะเกี่ยวโลก มุกลินจึงรู้สึกไปกับโลก ตอนนี้พลังเทวะเท่านั้น จะประคับประคองไว้ได้ จะประคองอย่างไร มุกลินตั้งคำถามกับสิ่งที่เธอรู้จากจิตอันยากที่จะกล่าว รู้นั้นมาจากไหน ไม่ใช่จากเนตาเทวี หรือแม้ท่านสดายุ หากเธอแค่รู้สึกว่าจิตตนเชื่อมกับอะไรสักอย่างอันทรงความรู้ท่วมท้นมหาศาล หรือนี่คือ ห้องสมุดแห่งจักรวาล อันรวมรู้สรรพสิ่งทั้งหมดไว้ ห้องสมุดเสียงสู่จิตรู้เท่านั้น ที่จะรับความรู้เคลื่อนไหวหมุนวน บอกเล่าเป็นโลกพยุหะ ดัง
Sample complete. Ready to continue?